ขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะเริ่มต้นในการเล่าเรื่องนี้ให้ฟังมันก็ ขอเรียกว่าเปรียบเทียบเรื่องของกฎของกบกับเรื่องของน้ำร้อนเนี่ยว่าในขณะนี้เนี่ยมันดูว่าจะดีเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นช่วงซึ่ง ผมสำหรับผมเองเนี่ยไอ้ตัวสัญญาณอันตรายมันไม่ได้หายไปเลย ที่เราทำงานอยู่ที่อังคาดยังวิเคราะห์อยู่เนี่ยการว่างงานในยุโรปสูงขึ้นมาก การว่างงานสูงขึ้นมาก นโยบายในยุโรปที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาอย่างเด็ดเบ็ดเสร็จ ของประเทศที่เป็นปัญหาหลักๆอย่างเช่นสเปนอย่างเช่นกรีซอย่างเช่นอิตาลี ไม่มี เพียงแต่ว่าธนาคารยุโรปสัญญาว่าถ้าเผื่อ มีปัญหาในเรื่องใครต้องการจะขายพันธบัตรของประเทศพวกนี้ซึ่งขณะนี้ถ้าเผื่อไม่มีธนาคารกลางยุโรปเข้ามาซื้อพันธบัตรของประเทศพวกนี้ถือว่าเป็นพันธบัตรซึ่งไม่มีค่าที่เขาเรียกว่า junk bond ไม่มี investment grade อะไรทั้งสิ้น ก็ยังมีค่าอยู่เพราะว่าธนาคารกลางยุโรปจะเข้ามาซื้อ อุทาหรณ์ข้อแรกนี่ก็คือว่าผมคิดว่าสถานการณ์มันไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะ อุทาหรณ์เรื่องที่สองเนี่ยนะครับมันก็คงไม่ใช่ปรัชญาแต่ว่าผมไปเมืองจีนบางครั้งเนี่ยก็มีเพื่อนคนจีนมาเล่าให้ฟัง มันก็เป็นเรื่องซึ่งความจริงอาจจะเป็นเรื่องที่เขาอาจจะเล่ากันขำๆมากกว่าแต่ว่าผมว่ามันมีปรัชญาอยู่เบื้องหลังที่เราน่าต้องเข้าใจว่า มันเกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจโลกในขณะนี้ เรื่องนี้ก็มีคนเล่าบอกว่า มีผู้หญิงชรา สองคนเพิ่งเสียชีวิตไป คนหนึ่งเป็นคนจีน คนหนึ่งเป็นผู้หญิงชราชาวอเมริกัน แล้วสองคนนี้เสียชีวิตพร้อมกัน ขึ้นไปเจอกันบนสวรรค์ ขึ้นไปเจอกันบนสวรรค์ หญิงชราคนจีนก็บ่นเข้ามาก่อนบอกว่าเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าชะตาฉันเป็นยังไงนะ ตลอดชีวิตมาฉันเก็บเงินสะสมไว้เงินออมฉันสะสมไว้ ก่อนตายเพียงวันสองวันเองฉันสะสมเงินได้พอที่จะซื้อบ้านได้หนึ่งหลังฉันก็ตายเสียแล้ว ชายชราอเมริกันบอกว่าแหมฉันยิ่งแย่กว่าเธอนะ ตลอดชีวิตฉันเนี่ย ฉันผ่อนเงิน จำนองบ้านมาตลอดชีวิต มอร์เกจเนี่ยผ่อนเงินมาตลอดชีวิตเพิ่งผ่อนเสร็จเมื่อ2 วันนี้เองตายซะแล้ว คือคนหนึ่งเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านคนหนึ่งกู้เงินเพื่อซื้อบ้านตลอด นี่คือสังคมของโลกเวลานี้เนี่ยซึ่ง อันนี้เราพูดว่าอีกหน่อยมันคงต้องมาเชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็ โลกจะต้องมีสมดุลมากขึ้นในการใช้เงินออมในการไม่มีเงินออมแต่ก็จะใช้เงินก็ต้องกู้เงินคืนมาใช้เนี่ยคือเวลานี้เนี่ยปรัชญาของการ ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ย มันต่างกันอยู่ตรงนี้ ว่า คนเอเชียนั้น ไม่ใช่ต้องเป็นนโยบายเศรษฐกิจนะแต่ถูกสอนตั้งแต่เล็กจนโตว่าการออมทรัพย์การออมเงินเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องมีหลักเศรษฐศาสตร์มันก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้ว ไม่มีหลักนะ
ค่ะซึ่งถัดจากดร.ศุภชัย พานิชภักดิ์นะคะก็เป็นการเสวนาของคุณวิบูลย์ คูสกุลนะคะเอกอัครราชทูตประจำกรุงปักกิ่งแล้วก็มีท่านกวานมู่นะคะเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยด้วยท่านก็ได้พูดถึงความร่วมมือของเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจจีนนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมีความคืบหน้ามากขึ้นนะคะมีความสนใจในสินค้าไทยแล้วก็ความเป็นประเทศไทยอย่างมากทีเดียวเพราะว่ามีกระแสของภาพยนตร์นะคะเรื่อง Lost in Thailand นะคะก็ทำให้ชาวจีนเนี่ยมีความสนใจในความเป็นประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็น่าจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะประชาสัมพันธ์ทั้งสินค้าการลงทุนจากประเทศจีนด้วยนะคะส่วนถัดไปก็จะเป็นคุณบรรทุนล่ำซำค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารกสิกรไทยท่านขึ้นพูดเกี่ยวกับเรื่องของตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนของเอเชียนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนโดยตรงเนี่ยท่านบอกว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศที่น่าสนใจในการลงทุนอยู่นะคะแต่ว่ากลุ่มประเทศ CLMV ในขณะนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจเพราะมีการเปิดประเทศมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเวียดนามแล้วก็พม่าที่ถือว่ากำลังมาแรงนะคะนอกจากนี้คุณบรรทูลก็ได้พูดถึงเรื่องของการใช้จ่ายของภาครัฐซึ่งในบ้านเราปัจจุบันก็กำลังมีการลงทุนขนาดใหญ่ถึง 2.2 ล้านล้านตรงนี้ท่านก็ได้อ้างอิงนะคะว่าในสหรัฐอเมริกา มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายของภาครัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่บริหารประเทศนะคะจะต้องมีความระมัดระวังเพราะว่าหากมีปัญหาแล้วก็จะแก้ไขได้ยากโดยเฉพาะคนในยุคต่อๆไปที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนั่นเองนะคะทั้งหมดก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีนี้นะคะของสภาธุรกิจไทยจีนซึ่งจัดขึ้นนะคะที่สยามพารากอนค่ะแล้วก็ขณะนี้อย่างที่บอกไปว่าคุณธนินท์ เจรวนนท์ก็กำลังขึ้นบรรยายอยู่นะคะซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะคะของเนื้อหาในงานเสวนาในวันนี้เราสามารถติดตามได้ในรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงนี้เรากลับไปทางสถานีก่อนค่ะ
ขอบคุณครับคุณอังคณางครับรายงานจากสยามพารากอนนะครับก็มีมุมมองจากบุคคลสำคัญนะครับมีสาระความคิดเห็น
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นประโยชน์นะครับในการ
ใช่ค่ะ
วางแผนในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยในช่วงหลายปีข้างหน้า
ค่ะจริงๆมองโลกมองไทยสู่ปี 2015 อย่าลืมนะคะปี 2015 ก็จะเป็นการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ครบครันจริงๆค่ะสำหรับ